เฮ็ดเป็นบ่สู
เปิดภาพมาก็อยู่ครัวเลยป้าลุงเอ้ย
หมอใหญ่กระทะ
กำลังล้างมันเนาะจ้ะ
เบิ่งแม่บ่ได้ตาม
กำลังล้างมัน กระชามใหญ่
สองอันกระชามใหญ่ใช่ป่ะ เว้นบรรณาชาได้ขวบใช่นะ
หัวใหญ่เลย ยืนถ่ายแม่เด้อลูกเด้อ เบิ่งเบิ่งลูก
บอกกลับมาเลยเนาะ
บ่ปอกลูก
เอาแต่หัวมันออกบ่
ล้างด้วยขี้ดินออกแล้วก็ตัดอันนั้น
หัวมัน
บ่เฮ็ดเนยบ่เฮ็ดนั่นนั่นเนย
มันเน่าเลย
อย่ามันอย่ามัน อาชามนี่ไปล้าง
เราสิเฮ็ดเองเนาะ
ล้างไว้ให้เขา
ล้างตัดหัวตัดถ่ายมัน
ผู้ไปล้างกับผู้เนี่ยดู
เอ้า มีมือนี่น้อยแง้มออกมา ว้าย ตื่นแล้วครับป้าลุงครับมื้อนี้ตื่นแต่เช้าเด้อ มาตรวจงานเด้อ
สวัสดีพี่น้อง เมื่อกูอยู่นอก
หน้าตาละปิ๊ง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  ไปทางกูก็ได้
ออกไปซ่านสิอย่ามา
เออ อ่ะ ให้แม่เฒ่าไป
ไว้เช็ดพวกเนี่ย
นี่
เก็บแม่ไปตก เก็บเอา
แล้วยืนมาให้แน่ บอกให้มัดผมแต่เช้าๆ โอ้โห นะซ่า
โอ้ย มัดนะ เขาบ่มักมัด
เอามัด
ตื่นมาละอยู่เมื่อคืนยังบ่มัดอยู่
เย้ย ตื่นแล้วลูกพี่
หมอสิบุสิบุ คนเดียวกู มาแต่ว่าตื่นมา
เอาห่วงดูขี้แกบมาดูคน
มึงคนตกเด้อเด้อ
นั่นนะ
แล้วมีถ่ายนิดหน่อยล่ะอันนี้ก็ มันลูกมัน เออ มัดรวบไว้นั่นน่ะแล้ว เดี๋ยวว่ามัดแล้วก็ตื่นมาแล้วมัดงามไว้โลด
นี่แหละขนาดได้ตื่นมาแล้ว
เรียบร้อย
คืน
เป็นไรนี่เป็นไรเป็นหวัด ไปไปไป
ตกเลยลูกเอ้ย ตกกระลานะ
นี่ก็ระวั ติดนำมาชา มาชาน่ะอ่อนเด้
ความประทานบ่สูง
เฮาก็ยังติดนำเลยนี่นะ
ไผสิบ่เป็นหักแต่ว่าบ่เป็นไอเป็นหวัดคือกัน กูยังเป็น
ใช่ลูก
เจ็บ
ปิตาปิง ปิตาปิง ปิตาปิงไหน ตักมาใส่อีกนะ น้อย น้ำนะ ตักมาใส่อีก
ตักใส่ใหม่
คนลงลูก คนลง แช่ไว้น้ำ
แห้ง มันจังเปียก เอาอีนัชชา ตักมาใส่น้ำ
โอ้ พวกแกกันดิ เดี๋ยวเฮ็ด เดี๋ยวเฮ็ด มันเปื้อน
ห้วย ห้วย สะอาด งัวเข้ามาเด้อ ไปไขงัวเข้ามาเด้อค่ะ หัวเด้อ งัวน้อยหลังมาทีแหละ พูดกินเมื่อไหร่พวกนี้ โอ้ย อยู่แท้ก็ยังมาอยู่ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
ได้ใส่ในกระสอบได้สะ เนี่ย ใส่กันแล้ว
เดี๋ยวเฮ็ดให้
กูมาใส่แล้วแต่คืออยู่ได้ตัวไหน มีหัวใหญ่บ่นะฮะ ในชาตินี่ได้ เป็นในชาตินี่ได้ตัวใส่นะ อยู่หม้อ อยู่กระถางนี่
ใส่หัวน้ำ
กระถางสองเบิดละบ่ อันงัวมันสิกินต้นม่วงเด้อ งัวน่ะ โอ้ย
บ่ควรใส่ บ่ควรใส่ให้มันเปื้อน
ดาวงัวน่ะดาว
ไปแม่ ใส่หยังก็บ่อยู่ นั่น
คือบ่ต่อไฟโลดซะ
มันสอดรวมสิ มันบ่ต่อไฟลงไปเนาะ
โดยมันลูก มัน
โอ้ย เปื่อยหลาย
แต่วนเอ่ยหลาย นี่บ่เอ่ยว่านะ
เออ คนใดได้สับวะ ตัวโตตัวตาตัวตา ตัวงาม
นี่เขาได้เดี๋ยวเขาแล้ว
เออ ไปซับก็ซับขึ้นนะ ละโล เออ เออ อยู่ สบายมีดลูกเอ้ย
ตัวบัวก็ออกหักยาวเลย ไปเทิงน้ำตัวบ่เทิง
วันคานพอดีมื้อนี้ มื้อฮื้อวันคานให้ปลูกบัว ใบลายปลูกวันคาน ปลูกผักก็ปิดปลูก
นี่แบบวันนะ
ปลูกไปโลดบ่ แต่
ออกยาวแล้วก็ปลูกไปแล้ว ไม่ได้ ถ้าของปลอมจะเป็นอะไร บ่ได้ขายเบิ่งบ่
เดี๋ยวมันเน่าแล้วก็บ่จัก แต่เอาไว้ทำ เอาออกจากทาง
โอ้ย เออ ล้างลูก
มาน่ะ จักเถื่อ จักจ้าหลังบ้านเดียว เฮ็ดบ่เฮ็ดมันเปื้อนเฮ็ดอย่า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 เฮ็ด
มือเปื้อนเลยลูก
เอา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 
อย่าดื้อโอ้
บ่ไปบ่ไป บ่ไปเด้อเบเด้อเด้อ
โอ้ลูกกูจะตกกะลาง
ต้องเล่นดอกน้ำนะ
หนาวหนาวหนาว
หนาว
กลางมือโอ้ยทำมือ มันก็จะถอยคือกัน
ไปใช้ เออจะคั่วมาเลย ไปทางไหน ไปอ่ะ
แรงอย่างปลูกน้ำผักก่อน มาปลูกใส่กัน ทำกันแล้วมาเบิดที่หินแกะ ยังไรตื่นบ่ชู
เคยไปเอาของฉันไปสิ
มาสี่
ไปหาหกสอบ
แกะนะ
งูน่ะบ่มีมีแต่เป็นน้ำ
โอ้เขาบ่ทันมีเวลาเก็บ
เก็บแต่ฝนตกใส่ ไปบอกไปเอาเก็บไปบอก
เบิดคืน ติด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  หัวอะไร เจ็บมือนอนก็บ่ได้ไปบุกมกอยู่ปวดมือทางเป็นบุรบาททีใส่ก็ปวด
อ๋อ เอออย่าไอ้ใส่นอกเด้อปืนไปทางผุนเด้อ
เอาแขนอัดไว้ไอ้น่ะ แล้วก็แขนข้างมือก็จะเป็นยังบายกินอยู่
จะหัวใหญ่ๆหัวหนึ่งกับพ่อโลเลย
รถหนึ่งตี โอ้ตุ๊
ยังได้หลายเนาะ สามหัวเลยมันสามโลบ่อ๋อ
คนหนึ่งก็กินกันสองสามคน ผู้มักมุกเนาะมุกทิ้งไข่จับ เผา มาเผาตะกี้ มุกเปลือกมุกมัน
นั่นเด้น้ำเปื้อนนั่นเด้แว่นเลยมายังเด้
ลงไปทำหน่อย
โอ้ยโอ้ยตกกระลางเทเด้อหาออกไปแล้วนะ
เออ
ไปทำ
เอ้ย
ทำใบเด้อ
บักแว่นนี่มันตื่นมันยังบักแว่นนี่คุณหลอก
เองก็ได้
รถนั่นไงเนาะ เราจะไปทางไหน
นี่ยังบ่หาซี
เอาอย่างหน่อย
ที่นี่บ่ได้ไปตลาดพี่น้อง ทำหาหยัง ฮะ หาหยังเกาะ หากระซ้ำบ่ กระซ้ำเบิดละติ
จะคนเดียวหาหยัง <laughs> อย่าออกมาลูกอย่าลูกอย่าออกมา
บอกออกไปทำเลยบอกออกไป
โอ้ยมันพลาดเอานะอยากได้ยังอีละบ่เอายังดอกบ่เอายังดอกพ่อพ่อ
เอามากระตุกมา
เอาเอา อันนี้ไปอยู่พุ่นแล้วไปไป
ได้ไหมถือให้เด้อ
ตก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 
เอาเก็บใส่กระตุกไว้ นี่ตัวแม่ล้างแล้วนะเก็บใส่ตุก เก็บใส่ตุกไปใส่ถุงเด้อ
เออ
ให้ป้าให้ลุงเด้อ
เออ
เอาใส่คือกันลูกเอาใส่คือกัน มาลุงซื้อมันซอยนี่เด้อมาเด้อ
แล้วเก็บใส่แล้วเก็บใส่
มาหน่อยมาขายมันเด้อบ่
เก็บ เก็บ เธอดี ให้ดูกับลูกบุอีก เอ้ยว่าเธออะไร
จื้อเถอะ แล้วก็ได้ละซับนี่มันซับ
ว่ามันแตก
ฮะ
มันแตก
บ่ยังไม่ซับนี่นะมันแตกนี่จ้ะ ไม่จะรู้จักซับ
เอาเก็บใส่ให้นะลูกใส่ให้นะ
มันแกะ ลุกลุกลุก
ขายอยู่มันเนี่ยสิขายอยู่บ่
ทำบ่ ขายมันบ่ ว้าถึงย่อไปเลย เบิ่งดูให้เรียกมันกล้องดูฮะ
บ่เห็นนะคือบ่จ้ะ
จ่อยเอ้ย
โอ้เก็บใส่ได้เก็บใส่จนเบิดมันดูกระเป๋าเก่ง น้ำมันก็เย็น ไม่ ตอนนั้นเอามา เสร็จแล้วบ่แล้วแล้วบ่ ยังบ่แล้วได้ยังบ่เบิดนี่ มาเก็บใส่อีกแล้ว เดินใช้งานแล้ววันนี้น่ะ
ปวดมันคือบ่ได้ใหญ่หัวหางใหญ่ไปไหน เอาเบิดตัว
เบิดเพิ่นว่ะ อ่ะยังมีอยู่จ้านี่นี่นี่สองหัวเลย
มันเบิดนะ
ยังมีอยู่จ้ายังมีอยู่อันนี้คนมาคนมาเลย นี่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 อ่ะนี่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 
นี่พุ่นน่ะ หัวน้อยๆนะบ่นี่นะ
เนยนี่สิทนบ่ มันเป็นหวัดบ่ได้ไปโรงเรียนเลย
เป็นหวัดเป็นไอบ่ต้องไปเด้อ10หมู่10ขวบ เป็นไข้เป็นหนาวบ่ต้องไปโรงเรียน หามันไข้ถึงไป
เขาบ่เป็นหยังเขาแข็งแรงดีจังไป
ความต้านทานบ่มีสูงเลยได้ ก็เป็น
บ่ได้เป็นไปได้
เนี่ยซาที่แถมไอนำพอ
จ้าบ่ได้ไป มันเศร้าเป็นหวัดถูกแล้ว
ก็ตามมัน
มันแพ้เสื้อโรคได้ไง ลงมาเลยเทลงเลยตานะ ป๊าดมันบักลายเลยพี่น้องพูดได้หน่อยๆ
เป็นเนาะ
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
มันนะ
บ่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 แต่สิไปทางไหนจักหน่อยมันสิตกนะ บ่ เออขอยสิบอกเอื้อยนะเอื้อยก็บ่คือบ่ได้ยินนี่เนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ซื่อๆอยู่จักสิว่าจักได
คือกับบ่มีวิญญาณนี่เนาะตาย
น้องน่ะสิไปเฮ็ดก่อนเลย
น้องผู้ฮู้หมอ ถอกมันถอกมันเขาก็บ่ถอกบ่มันสิถอกเองแหละเอ้ย
มันจะต่อเองมันเลยแล้วมันน่ะ ถ้าเราไปเล่นเขาก็บ่อยากกินเลย
<laughs> มั่ง
ก็สิแล่นนะไปอีกบ่มื้อนี้ไปอีกบ่
ไป
น่ะ
ไอ้บ่กระทบพอก็ดูน้อยบ่ด้วย พอหลินโลจะสิตายสิย่างแรง นั่น สั่งเป็น
อย่าดิ ล้างแล้วอะไรลูก ล้างแล้วเราบ่เฮ็ดอันนี้ เอื้อยกับเมื่อยล้างแล้ว หัวนี่เนาะ มันใส่เครือได้ เฮ็ดที่ส่งมือเสือนะ มันเปื้อนเบิดแล้วนั่น ไม่ ไป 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 ไปหาอีทนไป หาอีทนไป หาอีทนไป ทนแล้วสิไปแจกขี้แกะไปคอกหมูอาจารย์ไป รถไถเนาะ รถไถไปเลยเนาะ สิไปนำบ่ ไปก็ไป พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า